คุณฝ้ายที่สขายสับปะรดเนี่ยมีจริงไหมอะ
มีจริงค่ะ
สวนไหนคะ
สวนไร่ปุยฝ้ายค่ะ
เอาไร่ปุยฝ้ายนะคะตอนนี้รื้อตั้งแต่แรกๆเลยคุณฝ้ายแรกๆคุณฝ้ายเป็นยังไงบ้างที่มาหาพี่อะ
มัน การงานก็ติดขัดนะคะ ติดหมดทุกอย่างเลย แล้วตอนนี้ก็ดีขึ้นมากเลยค่ะ
ตอนแรกอะมีคนถามว่าคุณฝ้ายบูชาอะไรไปบ้างยันอะเยอะเลยเนาะ
เยอะ
เยอะมากนะคะเราพี่เลยแบบบอกไม่ได้ไงแต่บูชามาสิบปีแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
เนาะสิบปีแล้วแล้วก็เพิ่งมาจุดเทียนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พอจุดเล่มแรกเลยเป็นยังไงบ้าง
มันก็เริ่มดีขึ้น ๆ เรื่อย ๆ นะคะ เพราะฝ้ายจุดชุดใหญ่ติดกัน สาม วัน
โอ้
ค่ะ
ชุดใหญ่ที่มันมีครบเลยใช่ไหม
ครบทุกอย่างเลยค่ะ
ครบทุกอย่าง
ใช่
วันนั้นน่ะคุณฝ้ายบอกว่าฝ้ายฝ้ายพิสูจน์เองใช่ไหม
<chuckles> ใช่ เพราะว่า ถ้า ถ้าเกิดว่าครูบาอาจารย์มีจริง ถ้ามันเป็นเพราะเทียนนี่จริง ๆ
อืม
ก็ขอให้ฝ้ายอะได้ออร์เดอร์มา แล้วลูกค้าวันนั้น ลูกค้าก็ทักมาเลย
เป็นล้านน่ะ
ใช่ค่ะ <chuckles>
ถึงร้อยหรือยัง
ยังค่ะ <chuckles>
วันนั้นที่เปิดดวงพระธาตุดอยตุงเสร็จใช่ไหมแล้วก็มาเลยหรือว่ามาก่อน
ใช่ เปิดที่พระธาตุดอยตุงได้แค่วันเดียว
โอ้
ลงกลับมาก็ได้งานแล้ว
วันนั้นที่ถุงที่พี่ให้ถุงเอ่อเงินล้านไป
ใช่ ใช่
แล้วบอกคุณฝ้ายว่าอันนี้ถุงเงินล้านนะใช่ไหม
ใช่ แล้วก็ฝ้ายกลับมาจากดูสวนสับปะรดกลางคืนนะ ฝ้ายก็รีบอธิษฐานขอเลย
อ๋อจุดเทียนไหม
แล้ว จุดเทียนด้วยก่อนหน้านั้นด้วยค่ะ
ใช่ชอบใจตรงที่แบบว่าคุณฝ้ายบอกว่าถ้าครูบาอาจารย์มีจริง
ใช่
<chuckles>
<chuckles>
มีจริงหรือยัง
มีจริงแล้วค่ะ <chuckles>
<laughs> ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีนะคะบ๊ายบายค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ